อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องนี่เลยร้านขนมหวานพิกัดอยู่ตรงต้นสนเลยค่ะ ร้านนี้เราเพิ่งมาทานครั้งแรก แต่ก็เคยเห็นรีวิวมาบ่อยๆ ว่าร้านนี้เขาอร่อยนี้ก็เลยขอลองมาชิมด้วยตัวเอง
วัน
ที่นี่เขาก็มีทั้งหวานเย็นแล้วก็บัวลอยไข่หวานด้วยสภาพอากาศของวันนี้มันร้อนมากเราเลยจัดหวานเย็นมาเย็นเครื่องแน่นๆน่ากินหมดทุกอันเลยที่เรามาสั่งก็คือเราสั่งแล้วก็ทานที่ร้านเลยค่ะ
แต่ด้วยจะ หวาน อันนี้
มามาดูเมนูที่เราสั่งวันนี้ก็คือจะมี
กัน
อันนี้เราก็สั่งใส่ขนุน ครองแคงแล้วก็
เผือก
ชอบน้ำแข็งแบบนี้มากทานแล้วมันชื่นใจร้อนได้ดีมากๆ
ดับ
อีกเมนูของแฟนเราจะเป็นสลิม สลิมหอมกะทิว่าอร่อยมากทุกคนต้องมาลองทานกันนะ
บอกเลย
เมนูนี้เป็นหวานเย็นของเราเองเครื่องแน่นๆแบบนี้ก็จะมีขนุนครองแครงแล้วก็เผือกมากๆว่าหอม
ค่ะ อยากบอก
ชื่นใจสุดๆ อยากมาลองกันเถอะทุกคน มันดีจริงๆ